โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มีชื่อเดิมว่าโรงพยาบาลตาก ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองตาก จังหวัดตาก โดยเริ่มก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ และเปิดทำการเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ให้บริการแก่ประชาชนในเขตพื้นที่จังหวัดตากและจังหวัดใกล้เคียง โดยในภายหลังนั้น โรงพยาบาลตากได้รับพระบรมราชานุญาตให้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เมื่อวันที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนิน ทรงเปิดตึกอำนวยการ เมื่อวันพุธที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ปัจจุบัน โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ตั้งอยู่บนพื้นที่ขนาด สามสิบ ไร่ หนึ่ง งาน สิบห้า ตารางวา จัดเป็นโรงพยาบาลทั่วไประดับ เอส มี สามร้อยสิบ เตียง โดยมีภารกิจหลักในการให้บริการสุขภาพแก่ประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอเมือง และเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายในการรับส่งต่อจากโรงพยาบาลชุมชน รวมถึงสถานบริการสาธารณสุขในเครือข่ายฝั่งตะวันออกของจังหวัดอีกด้วย ในปัจจุบันมีผู้มารับบริการแผนกผู้ป่วยนอกเฉลี่ยวันละ หนึ่งพันสามร้อย ราย แผนกอุบัติเหตุและฉุกเฉินเฉลี่ยปีละ เจ็ดพัน ราย ทั้งนี้ยังมีเครือข่ายบริการสุขภาพของโรงพยาบาลประกอบด้วยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ยี่สิบเอ็ด แห่ง และคลินิกหมอครอบครัว สอง แห่ง โดยมีพันธกิจในการให้บริการสุขภาพแบบองค์รวมเฉพาะทางทุกสาขา มีระบบบูรณาการงานบริการสาธารณสุขร่วมกับภาคีเครือข่าย และพัฒนาระบบบริหารจัดการเทคโนโลยีดิจิทัลด้วยหลักธรรมาภิบาล นอกจากนี้เรายังเป็นสถาบันร่วมผลิตแพทย์ในโครงการผลิตแพทย์เพิ่มเพื่อชาวชนบท โดยเป็นศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิกมหาวิทยาลัยนเรศวร ร่วมผลิตนิสิตแพทย์มาแล้ว สิบสี่ รุ่น จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ คน ภายใต้การนำของนายแพทย์บรรเจิดนนทสูตร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ผมมีความเชื่อว่าการมีทัศนคติที่ดีเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะการมีทัศนคติที่ดีเป็นเสมือนแรงขับเคลื่อนพลังชีวิตของคน เช่นเดียวกับ ความกล้า กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองตลอดเวลา แต่ก็มีน้อยคนที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงนั้นเพราะกลัวความล้มเหลว กลัวการถูกปฏิเสธ ทำให้เขาเหล่านั้น ยอมที่จะอยู่ในที่แห่งความคุ้นเคย ซึ่งก็เท่ากับย่ำเท้าอยู่กับที่ ส่วนตัว ผมมองว่าหากเรากล้า ที่จะทำในสิ่งที่ยากขึ้นเรื่อยๆถึงแม้ว่ามันจะล้มเหลว แต่สิ่งที่เราจะได้ก็คือประสบการณ์ ประสบการณ์ที่จะทำให้เรา กล้าจะทำมันมากขึ้นเรื่อยๆ
ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบแปด ปีที่ผ่านมา โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดในการให้บริการสุขภาพที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐานโดยบุคลากรที่มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ มุ่งเน้นการพัฒนาระบบบริการสุขภาพให้มีความทันสมัย รวดเร็ว ปลอดภัย ตามนโยบาย Service Plan ของกระทรวงสาธารณสุข โดยการเพิ่มศักยภาพและพัฒนาเครือข่ายการดูแลรักษาผู้ป่วยครอบคลุมทุกสาขา เพื่อลดอัตราการป่วยและอัตราการเสียชีวิต ตลอดจนมุ่งเน้นการพัฒนาระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉินทั้งทางบก ทางน้ำ และทางอากาศ เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลรักษาอย่างรวดเร็วและปลอดภัย รางวัลความภาคภูมิใจมากมายที่ได้รับ ทั้งในระดับบุคลากรและระดับโรงพยาบาล นับเป็นบทสรุปแห่งความสำเร็จจากพื้นฐานในการพัฒนาตนเองของบุคลากร เพื่อพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง ด้วยความตั้งใจ สร้างสรรค์ มุ่งมั่น พัฒนา ภายใต้อัตลักษณ์ ซื่อสัตย์ สามัคคี มีน้ำใจ และเราพร้อมแล้วที่จะเป็นศูนย์บริการทางการแพทย์และสาธารณสุขคุณภาพที่ประชาชนไว้วางใจ